สวัสดีเพื่อนๆชาวบอนไซ Bonsai Rider นะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยว จะมาทำรายละเอียดกิ่งของต้นโมกต้นนี้นะครับ นะครับ ผมแนะนำอีกต้นหนึ่งสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นต้นไม้ที่อึดทนทนกว่าโมกธรรมดาเยอะ ตัวนี้เป็นโมกป่านะครับ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือโมกมัน ทีนี้มีเพื่อนๆในในใน เฟซบุ๊ค นะครับอ่าเป็นเป็นสมาชิกในในช่องเราด้วยแหละ ก็ ยังเลือกไม่ถูกนะครับ ถ้ากิ่งกิ่งออกมาประมาณนี้เขาเรียกว่า จะเต็มฟอร์มแล้วนะครับ ตรงเนี้ยจะเต็มฟอร์มแล้วมีกิ่งหนึ่งกิ่งสอง กิ่งสามคือกิ่งหลัง แล้วก็ตั้งยอดตอนนี้กำลังตั้งยอดอยู่ก็ประมาณ จะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือเก็บหัวเขียงนิดนึง <coughs> นี่ เป็นจิ๋วๆอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่แนะนำสำหรับมือใหม่ หลักการ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ แต่ละกิ่งแต่ละก้านก็คือ ยาวเฟื้อยเลยนะครับตรงนี้ ก็คือเรายังไม่ตัดทดเพื่อสร้างรายละเอียดกิ่ง ถ้าเราไม่ทด ไม่ตัดทิ้ง รายละเอียดกิ่งก็จะไม่ออกนะครับ หลักการการทดดูสัดส่วนของต้นไม้นะครับ อย่างเช่นกิ่งหนึ่ง หลักการสำคัญก็คือเราทดแล้วใบจะต้องออกไอ้ยอดจะต้องแตกแตกตรงไหนเราต้องรู้นะครับ ก็คือตรงข้อตา นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดรวมๆนะครับ ตรงนี้จะมีข้อตาอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมจะไม่เผื่อนะครับสำหรับโมกพันนี้นะครับ แนะนำเลยสำหรับมือใหม่ ทนมากอึดมากกิ่งก็ช้ำได้นะครับ ผมจะไม่เผื่อนะครับ ผมจะตัดสั้นเลย เฉพาะโมกตัวนี้นะครับ ผมจะไม่เผื่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตัดไปก่อนนะครับ จะอธิบายอีกที ผมจะไม่เผื่อเลยนะครับ ข้อตา ผมจะตัดเกือบชิดเลยนะครับ นะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่ตัดรายละเอียดก็จะไม่ออกนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางไป ยังไงก็ต้องรีดใบ ก็ตัดทดด้วยเลยนะครับ สร้างรายละเอียดกิ่ง ผมจะให้ดูนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ผมผม ชี้แจงตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆริดใบออก แต่บางอันผมจะไม่ริดนะครับ เพราะว่า หนึ่งละลักษณะก็คือไม้ด้วยเราเราต้องดูนิสัยไม้ด้วย ว่าเราจะเหลือเยอะไหมเขาอึดไหมบางบางพันธุ์บางชนิดนี่ถ้าไม่ริดใบออกเปลี่ยนดินนี่เรียบร้อยนะครับ ตายนะครับ มีสิทธิ์ตายได้นะครับ แต่สำหรับโมกมันนี่ผมไม่ห่วงนะ ผมลุยเลยนะครับ กิ่งนี้เราจะเก็บไว้ไหมอ่าจะทำเป็นกิ่งสี่พุ่งพุ่งออกมา แต่จะไม่พุ่งหาคนดูนะครับ จะจะจะเฉียงไปหน่อย ก็เก็บไว้ก็ได้ โมกมันนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราริดใบตรงนี้ออกเขาแตกทันทีเลยนะครับ นี่คือนิสัยของเขา ชอบตรงนี้เลย ผมผมทดสอบมาหลายรอบแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีใครสร้างหรือเปล่า นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สำหรับผม ผมหยิบไว้ก่อนนะครับหยิบไว้ก่อนเราลองลองมาทำดูก่อน แล้วผลลัพธ์ที่ได้มาเป็นยังไงก็ ค่อยว่ากันนะครับ ก็คือ เราอยากรู้ ว่าเขาจะสร้างได้ไหม สวยไหมแล้วทีเนี้ยพอผมสร้างปุ๊บผมผมรู้สึกผมชอบ ชอบเขานะครับโมกมัน ก็คือ เขาอึดนะครับ ผมชอบความความอดทน รู้สึกว่ากิ่งสามข้างหลังเนี่ยจะยาวเกินไปนะ ทนเลย โอ้แข็ง นะครับ อ่ะทีนี้ผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับข้างบน นี่นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อตานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมตัดขึ้นมานิดเดียวนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อตานะครับ ผมก็เอามาแค่นิดเดียวเอง นะครับ ก็คือเป็นต้นไม้ที่อึดมากนะครับ อันนี้ก็ได้บอนไซจิ๋วๆไปเล่นอีกประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับ เต็มแน่นอนครับ ผมสร้างต้นนี้อยู่ประมาณ สี่เดือนนะครับเอ๊ะกล้องไม่โฟกัส นะครับ เป็นเป็นต้นไม้ที่โตเร็วมากนะครับ เป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวนะครับ เพราะว่าทำง่ายนะครับ เวลากิ่งแตกออกมากิ่งไหนไม่ไม่ใช้ไม่เอาเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเสียดายมันจะไม่เป็นฟอร์มนะครับ จะเป็นไม้เหมือนไม้กระถาง นะครับ เป็นไงครับ ผมก็ได้บอนไซจิ๋วๆที่อีกหนึ่งเดือนก็ จะจบแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าเรามองด้านบนนะครับ พอกิ่งนี้แตกออกมานะครับ กิ่งสามเนี่ย ฟอร์มฟอร์มเขาจะเต็มพอดี ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นทรงประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันอันนี้นะครับ เนี่ย ทำไมเอี้ยวมาด้านนี้เยอะ เพราะว่ามันเป็นทรงธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คือได้มาจากธรรมชาติโดยโดยแท้เลยนะครับ ผมก็สร้างโดยทรงธรรมชาติเขา แต่ถ้าให้สวยจริงๆนะครับ จับลงดินอีก อีกนิดนึงนะครับ จะจะสวยมากต้นนี้ ตอนอยู่ในกระถางที่ว่ากระถางดำเนี่ย ดินจะประมาณเนี่ย เราจะเห็นประมาณนี้ครับ มันจะสวย โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการ ที่จะทำรายละเอียดกิ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพอพอเขาฟูเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกว่า มันออกแบบนี้จริงไหมจริงไหมนะครับ โอเค ส่วนสัดส่วนเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ เพราะว่าธรรมชาติเข้ามากิ่งนี้มันโตอยู่แล้ว อ่า แล้วผมมาสร้างเพิ่มทีหลัง นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ